สวัสดีตอนเช้าทุกคนค่ะ วันนี้เช้าวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้า เอ้ย สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไม่รู้ตรงวันอะไร
ยี่สิบแปดวันจันทร์
เหรอ อยู่ไปเรื่อยๆเลยไม่ได้ดูวัน
โอ้ยจ๋า
เรากำลังจะเดินไปที่ เขาเรียกอะไรวะ ภาษาอังกฤษ นาฬิกาไอน้ำอ่ะ
Canada Place
ฮะ
Get Steam อะไรวะ
Gas
Steam Clock
Gas Steam Watch แน่ใจ
Steam Clock
Steam Clock
Gas Town
Grand Town เอาจริงนะ มาถึงยังไม่ได้อ่านอะไรเลยแหละ
เฮ้ยเดี๋ยววันนั้นหนูซื้อเนี่ย
เดี๋ยวพอไม่มีไม่มีหนูแล้วค่อยว่ากัน <laughs> ตอนนี้ ตอนนี้ปล่อยไปก่อน นี่ผ่านเซน center ของเมืองแวนคูเวอร์เลย นี่เช้าเช้าทำฟิตนะจ๊ะ
เดี๋ยวช้าเดี๋ยวไม่ไหว
แกแบกเป้มาเฉยๆในเป้บ่มีอะไร
มีกล้วยครับ
มีกล้วยลูก
น้ำ แบกมาให้หนักเอาเลยลูก
น้ำ เดี๋ยวเจอนกจะเอาขนมปังเมื่อวานให้นกกิน
อ๋อให้การที่อยู่ไหน
อ่ะใช่เมื่อวานลืมกินวันอะไรจ๊ะ
ควันนาฬิกานั่นไง
เออใช่ โอเค ถึงแล้ว Steam Clock โอ้ นี่อากาศสวย นี่ไงร้านขายของที่ระทึกที่พี่บอกอะ่ะ เนี่ยอยากเข้าร้านพวกนี้แหละ มันจะมีถุงมือถุงเท้าหลากสีสัน
พี่หมี
ไม่ต้องแบรนด์เนมหรอกแต่หลากสีสัน
พี่หมีพี่หมี
แต่วันนี้ใส่มาใส่มาสองคู่แล้วโอเคละ แต่เดี๋ยวจะซื้อ แต่ยังไม่ซื้อ
หมีน่ารักเชียว
ร้านน่ารักไหม
น่ารัก
นี่ ให้เขาเปลี่ยนเสื้อหุ่นหน่อยดิ แดดเลียสีหมดแล้ว Steam Clock อันนี้เครื่องแรก เครื่องที่สองอยู่ที่ฮอกไกโด โอตารุ อันนี้เครื่องแรก นี่เราถ่ายไกลๆนี่แหละ ไม่ต้องเข้าไปใกล้ เอาตัวเองมาจัดฉาก เออ สั่งได้นะจ๊ะน้อง
เอาหัวนาฬิกาเท่าเจ๊เลยนะ เตี้ยๆลงมา
เฮ้ย
หนึ่งสองสาม
ดูตากล้องของเรา
นี่ถ้าอีสองตัวนี้ไม่อยู่นะ สวยเลยนะ เอาใหม่เดี๋ยวเล็งไว้ เล็งไว้ก่อน จะไปแล้ว
โอเค
งามมารับก็เหลือเจ๊ เป็นไง เสมือนไม่มีคน โอ้
เยี่ยม
โอ้โห
ยอด เยี่ยมยอดมา
อันนี้ อันนี้ด้านขวางไปเลย ไม่ได้
เออ ไม่เป็นไร
อันนี้ อันนี้พอดีพอดี
เออใช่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 มาตัวเองทำนะ
อืมงามแล้ว
เดี๋ยวมันจะได้เวลาตอน
ทุกชั่วโมง อีกต้องครึ่งชั่วโมงนะ
no way สิบห้านาที
ใช่เหรอ ถ้าสิบห้านาทีมันก็ดังไปแล้วดิ
yes มันก็ดังไปแล้ว แล้วก็รอใหม่ไง
ไม่ใช่เราอะมาก่อนสามสิบมันก็ดังไปแล้วดิ มันไม่ดังแสดงว่า
เอาเมื่อกี้มาก่อนแล้ว หรือดังไปแล้วเสียงตัวเองดัง
ไม่ใช่ มันทุกสิบห้ามันทุกชั่วโมงมั้ง
อันนี้คือ เดี๋ยวก่อน เขาเรียก The Glass Town Steam Clock เออ ขำมากเลยเมื่อกี้นะ อุตส่าห์รอจนนาฬิกาหวูด ทั้งสองคนงานเข้า มีคนขอให้ถ่ายภาพ โอ้ ทั้งสองคนเลย เลยยังไม่ได้ถ่ายไอ้เสียงหวูดเองเลยอ่ะ ต้องไปทำหน้าที่ช่วยเหลือประชากรโลกก่อน ขำดิ ต้องไปยืนรอต่อไป สิบห้านาทีดังครั้ง วันนี้อากาศแจ่มใสมาก นี่ไงหอไอ้นั่น แวนคูเวอร์ เดี๋ยวไปถ่ายด้านนู้นให้เห็นหอด้วย ด้านหลังเป็นหอ แวนคูเวอร์ เดี๋ยวจะรอให้นาฬิการ้องใหม่ นี่คือการทำงานของ Steam Clock เออ นี่มีแถม มีแถม โอเค bye bye อยากเอาร้านที่มีเสื้อเก่าๆเหรอ อ๋อ มันชื่อฮัตสัน เราไม่ได้อ่านชื่อหรอก ใบเมเปิลยังซีดแล้วเลยอ่ะ ช่วงโควิดไม่ได้เปลี่ยน ทุกอย่างสีซีดหมดแล้ว สวัสดี เบียร์ เบียร์ นี่ไง ของที่ระทึก เราต้องมุ่งไปดูถุงเท้า เราดูถุงเท้าดีกว่า ถุงเท้า นี่ถุงมือ หมวก ถุงเท้า ถุงเท้าคู่เท่าไหร่ ไซส์ผู้หญิงอ่ะ อืม เก้าจุดเก้าเก้า สิบเหรียญ สองร้อยเจ็ดสิบบาท เจ็ด สองร้อยเจ็ดสิบกว่าบาท โอ้ย น่ารัก อันนี้เป็นถุงเท้าปกติแน่เลยไม่ใช่ถุงเท้าฤดูหนาว อุ้ย นี่เนาะ นี่ original เข้ามาร้านค้าเหมือนเข้าพิพิธภัณฑ์เลย เดี๋ยวซื้อถุงเท้าอย่างเดียวแหละเอาไปใช้ ปุ๋มไปไหนละ หาปุ๋มไม่เจอร้านมันใหญ่เกินปุ๋ม เอ เซลฟี่เรา อากาศแจ่มใส เอาจักรยานสักคันไหม อุ้ยเดินไปเฉียดหน่อยนะมันเตือนว่าเราจะไปขโมยเหรอ ดังปิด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  ดอกไม้ตายหมดแล้ว คนมาสูบบุหรี่กันกระจุย วันนี้ไม่มีเรือใหญ่ๆเลยอ่ะ อย่าแพนไปทางขวานะ ทางขวามีแต่ธุรกิจ ดูสิมีตู้แคนทินเนอร์ เดี๋ยวไปด้านในดีกว่า ไปหาห้องน้ำเข้า เจอแล้วเหรอ ห้องน้ำอะนะ เปล่า นี่แหละ
แต่ห้องน้ำน่าจะอยู่ในนี้นะ
เราจะไม่ยอมให้ใครมาเดินตัดหน้ากล้องเราที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง เราจะแพนหน้ากล้องหนี นี่ไงไปเดินเล่นนู่นตรงสนามจอดเครื่องบินน่ะ อู้มีหิมะอยู่ยอดยอดหน่อยนึง เริ่มมีหิมะ
น้ำน่าจะอยู่ในนั้นแล้วก็
ดูนกดูนกเหมือนเม็ดอะไรก็ไม่รู้ นี่ถ่ายรูปป้ายทางเข้าอันนี้กัน
เหมือนมันมีงานอ่ะ
ไม่ได้มีงานหรอกเขาก็โปรโมชั่นประเทศเขานั่นแหละ มันเอายืนเสนอหน้าไปซะแล้ว ว่าไง บินกันใหญ่เลยทิ้งโทรศัพท์ลงไป ทิ้งโทรศัพท์อุ้ยนกตัวใหญ่ สวัสดี สวัสดี น่ารัก เอาแหม ดูเครื่องบินกำลังขึ้น อ้านั่น ตรงนี้ลานจอดเครื่องบิน ตลกดีเขาจอดในน้ำ ไปแล้ว บุ๋มจะไปแล้ววันนี
ข้ออนุญาตไปแบม <laughs> อยากเจอหิมะ
ไปแบม
ออกอีกลำหนึ่งเสียง
วันนี้นางปล่อยผมแล้วดูเป็นสาวเลยอะ
อือหือหัวไม่แมงหัวไม่แมง
ไปแบมสามวัน
ออกอีกลำหนึ่งเหรอเห็นไหมเสียงเรา ตกใจนึกว่าวิ่งมานี้ให้บินมานี่
หนาวไหม <laughs> เราเป็นเพื่อนกันเลยนะ พอได้กินอาหาร ดูเวลานางลง อ๋อ นี่ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะขึ้น อีกลำลง อีกลำขึ้น ดีเนอะ อย่างเงี้ยไม่ ไม่เปลืองค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่อง เรื่องทำแลนเนอะ ทำทางวิ่งอะ รันเวย์อะ ใช้น้ำเป็นรันเวย์เลยอะ
เนี้ยไปสแตนเพราะว่าสะพานที่เรา
เรือก็มา เครื่อง บินก็จะขึ้น อ๋อ Fly over ซื้อแล้วไปไหนเนี่ย Canada Line เอ็น Washroom โอ้ นี่เครื่องบินมันลงอีกแล้ว Nice
แล้วมันก็ใช้ได้ตลอด
ใช่ พี่ซื้อของที่ระลึกมาใช้
แต่ขากลับหนูว่าจะเอานี่แหละ
ใช่
ไม่ ว่าจะเอาถุงเท้า หนึ่งอะ
ใช่
ใช้เสร็จแล้วเก็บเอาไว้ใช้เที่ยวเมืองหนาวเนอะ
ใช่ แต่พี่อะใช้อยู่บ้านพี่ก็ใช้ใช้จน
เออนอนนั่งอะไรนั่งอย่างงี้ใช่ป่ะ
ใช่
โอ้โหเนี่ยอากาศดีมากเลยนี่ถ้าเราท้องฟ้าใสๆฟ้าฟ้าแดดออกนะโอ้โห โคตรดีอะ
อืม
ถือฟุกไปเพราะว่าก่อนหนูบินอะ
อืม
หนูดูอะอาทิตย์เนี้ยฝนตกเกือบทุกวันเลยนะมากน้อยแค่นั้นเอง
อืม เออ เออเออ
แล้วพอมาถึงปุ๊บเฮ้ยมันเปลี่ยนเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย
ใช
คือ่มันเหมือนมันมันเกาะประเทศใหญ่อะเนาะ
ใช
มันมี่สิทธิ์เปลี่ยนตามลมตามอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
อุ้ยแม่ชอบดีอะ
ถึงบอกว่าทุกอย่างการเที่ยวเนี่ย คือเรารู้แล้วว่าเราจะมาเมืองไหน แต่เจาะรายละเอียดในเมืองให้มาดูหน้างาน
อืมใช่ ก็เลยแบบเออดีนะที่แบบไม่ได้ fix อะไรเพราะวันแรกก็ตั้งใจอยู่แล้วว่าสงสัยจะ jet lag แล้วนอนไปมั่งวนเวียนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยแบบเออไม่ได้ซีเรียส
อืม
นี่คือการเที่ยวของของเรานะสำหรับบางคนนะพี่
ใช่ ใช่
ที่แบบว่าการเที่ยวของเขาคืออย่างที่พี่บอก
ค่ะ
เช็คอินเช็คอินตรงนี้ต้องไปสถานที่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ถูก อืม
หนูก็เลยคิดว่า อะไรนะคำว่าเที่ยวของแต่ละคนอ่ะมันไม่เหมือนกันจริงๆ
ไม่เหมือนกัน
ใช่อย่างหนูอย่างเงี้ย เริ่มรู้สึกว่าแบบ เดินสเปะสปะเดินนู่นนั่นนี่อะไรมันคือแบบมันอะมันคือการเที่ยวมันคือการเรียนรู้ของเราแล้วว่า
ถูก
อืม เพื่อนหนูนะผู้หญิง เฮ้ยมึงเที่ยวเที่ยวอะไรอ่ะ ไม่เห็นมีแบบเช็คอินตรงไหนไม่เห็นมีสถานที่ตรงไหนเลยอะไรเงี้ย
<laughs>
คือแบบหนูว่าเออก็ไม่รู้นะแต่ก็คือเที่ยวอ่ะ
อืม เดี๋ยวพี่จะเดินไปทางขวา
ใช่หนูจะบอกพี่เจ๊เดินนี้เลย
ได้
เนี่ยแล้วก็เลาะเลาะเลาะไปอ่ะ
จ้ะ ใช่
เพราะว่าหนูจำได้ว่ากลางคืนที่หนูเลาะอ่ะ
อืม
หนูเดินถึงสวนเลยนะ
จ้ะ
นู่นนู่นนู่นน่ะประมาณไอ้ต้นไม้นั่นแหละ
อือฮึ
สวย แล้วก็จะมีห้องน้ำตรงนู้นที่หนูเปิด Google เมื่อกี้ ถ้าเจ๊นี่ก็เข้าตรงนั้นทีหนึ่ง
อือฮึ
เดี๋ยวหนูเดินทะลุนี่ไปเลย ใช่ป่ะเพราะว่า
ใช่
หนูตัดจากตรงนี้เข้าแกนวิว
เดี๋ยวไปพบกันอีกทีที่เมืองไทย วันนี้ขอจบทริปตรงมื้อค่ำเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณนะคะที่มาเที่ยวด้วยกัน วันนี้ไอ้ผมไปแล้วไปแบม